เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติหลวงพ่อปานโสนันโท แห่งวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่บันทึกโดย พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน พระมหาวีระถาวโรหรือที่เรารู้จักท่านในนามหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยนะคะแห่งวัดจันทารามหรือวัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะในตอนที่แล้วเราได้เล่าถึงเมื่อหลวงพ่อปานและคณะธุดงค์ได้เดินทางไปที่เขาวงพระจันทร์ ซึ่งหลวงพ่อปานได้เล่าว่าเมื่อท่านได้เดินธุดงค์มาที่นี่ครั้งแรกท่านได้พบพระบรมสารีริกธาตุต่อมาท่านสร้างมณฑปครอบไว้และสร้างบันไดขึ้นเขาวงพระจันทร์นี้ไว้ด้วยค่ะและท่านยังได้เล่าให้คณะลูกศิษย์ฟังว่า เมื่อท่านมาตอนนั้นท่านได้พบฤาษีที่นั่งภาวนาอยู่แล้วก็ได้พบแม่ชีและแม่ชีก็ได้ให้ท่านเห็นบ่อน้ำซึ่งเป็นบ่อน้ำทิพย์ แล้วก็มีบ่อน้ำตาทิพย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ ประวัติหลวงพ่อปาน พระครูวิหารกิจจานุการ วัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านพูดเรื่องน้ำทิพย์บ่อเดียวอีกบ่อท่านไม่พูด พวกที่ไปคนที่สนใจมากที่สุดก็คือพระเขียน แกใกล้จะตายแต่ไม่ใช่เอาไปแก้ไม่ให้ตาย แกอยากได้เอาไปให้ญาติโยมแกคงจะอยากเล่นโปก็ไม่ทราบ ด้วยเมื่อมองอะไรที่ไหนก็เห็นโปก็ต้องมองเห็นลิ้นที่จะแทงให้ได้เงินท่านอาจจะคิดอย่างนั้น หลวงพ่อท่านพูดลอยๆว่า เขียนเอ้ยเรื่องเล่นโปเป็นกรรมชั่วนะลูกนะ เราควรช่วยพ่อแม่ด้วยให้ทำความดีไม่ใช่จะมาขอน้ำทิพย์เทวดาไปให้พ่อแม่เล่นโปจะลงนรกนะลูกเพราะเป็นการปล้นทรัพย์สินชาวบ้านโดยเจตนาเป็นอทินนาทานตรงเพงทีเดียว พระเขียนอายเกือบตาย เรื่องกิเลสมันไม่ย่อย ตัวจะตายอยู่แล้วไม่ห่วงตัว มันแกล้งสอนให้ห่วงพ่อห่วงแม่ มันแน่จริงๆ บรรดาฤาษีทั้งหลาย ฤาษีปลอมที่เคยใช้นามว่าลิงหน้าพลับพลา ตอนนี้มาเรียกฤาษีปลอม พวกลูกหลานจะแปลกใจคิดว่าคนละพวก คือคณะธุดงค์เรียกอย่างไรก็ได้ แต่อย่าไปเรียกโยคีอย่างสำนักปฏิบัติเลย มันขัดหูอย่างไรชอบกล เมื่อทุกคนทราบเรื่องต่างก็อยากพบฤาษีและแม่ชี หลวงพ่อบอกว่า เดี๋ยวก่อนถามเขาก่อน ท่านยืนก้มหน้าแต่ไม่หลับตา สัก2 นาที ท่านบอกว่าเขาให้พบได้ แต่พวกแกอย่าโลภนะ ถ้าโลภจะมีอันตราย คณะธุดงค์ต่างก็รับคำและกำหนดอารมณ์ไม่อยากได้ไว้ หลวงพ่อท่านสวดอะไรก็ไม่ทราบ ฟังไม่ชัด ท่านว่าเบาๆ หรือบ่นก็ไม่รู้ พอท่านบ่นเสร็จก็ปรากฏศาลาแม่ชี ห่างไปอีกหน่อยหนึ่งมีศาลาฤาษี แม่ชีและฤาษีเห็นบรรดาลิงหน้าพลับพลาเข้า ต่างก็ยิ้มให้ ท่านฤาษีมาพบบรรดาฤาษีลิงทั้งหลายเข้า วิ่งเข้ากอดทันที ท่านถามว่าจำกันได้ไหมเพื่อน เล่นเอาบรรดาลิงหน้าพลับพลาทำหน้าลอกแลกเป็นลิงจริงๆไปตามๆกัน ต่างก็สงสัย เสียงหลวงพ่อปานร้องมาว่า ใช้อตีตังสยานสิลูก ทุกคนต่างองค์ต่างก็ใช้ญาณทันที ไม่มีเวลาที่จะต้องเสีย เพราะเขาคล่องกันแล้ว พอนึกก็ใช้ได้ทันที ไม่ต้องไปมัวตั้งทำพิธีหาเงินกันหรอก เมื่อต่างเข้าฌานใช้ญาณตามกำลังฌาน ตอนนี้ไม่อธิบายเรื่องฌานและญาณนะ เพราะหนังสือคู่มือมีแล้ว ใครไม่มีก็หาเอาเอง มัวอธิบายซ้ำเรื่องจะไม่ไปถึงไหน คนที่เขาจะเอาไปพิมพ์จะเปลืองเงินมาก เมื่อฌานตั้งมั่นญาณปรากฏ ความรู้จริงก็ปรากฏ ท่านฤาษีองค์นั้นก็คือเพื่อนเก่าของบรรดาลิงหน้าพลับพลาในชาติอดีตนั่นเอง ขณะนี้เป็นพรหมอยู่ชั้นที่8 เพิ่งรู้เรื่องคราวนี้เอง ลิงกับพรหมหรือลิงอดีตพรหมกับพรหมปัจจุบัน ต่างก็คุยกันจ้อเลย ไม่ได้คิดว่ามีเพื่อนเป็นผี เมื่อมองมาดูแม่ชี ต่างก็ทราบว่า แม่ชีคืออดีตญาติผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ หรือผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์มาก่อนนั่นเอง เมื่อคุยกันพอควรก็ถามถึงภาวะพรหม ไม่ใช่คุยเรื่องรักโรงแรมโรงสุรา คุยกันตามภาษาพระที่ประสงค์สุข เมื่อคุยเสร็จ หมดเรื่องหรือไม่หมดก็ตาม หลวงพ่อท่านเตือนว่า จะค่ำแล้วเลิกคุยกันเสียที เมื่ออยากคุยก็เข้าฌานไปคุยกัน ท่านเพื่อนก่อนจะลาลิงอดีตพรหมก็ตักเตือนเรื่องข้อวัดปฏิบัติหลายอย่าง แล้วก็ชี้มาที่หลวงพ่อปานว่า องค์นี้มีบุญมาก จะหมดเขตปฏิบัติอยู่แล้ว ต่อไปจะได้พักรอการบรรจุเป็นพระพุทธเจ้าต่อไป แกพูดแล้วแกก็ยกมือไหว้หลวงพ่อปานอย่างนอบน้อม พวกเราก็พลอยกราบหลวงพ่อกันอีก เรียกว่ากราบตามช้าง แต่มันเป็นความรู้สึกที่แท้จริง ไม่ใช่ตามแกเพราะเห็นแกกราบ เมื่อทราบความจริงที่ไม่เคยทราบมาว่าหลวงพ่อจะหมดกิจ มันหาที่ฟังยากจริงๆ ความดีใจก็คล้ายคนถูกหวย ไม่คิดว่าจะรวย พอมารวยปุบปับเข้าอย่างไม่รู้ตัวมันก็ต้องดีใจมากเป็นธรรมดา ดีไม่ดีเกิดคิดว่าตัวเป็นเทวดาเอาอย่างไม่ยาก เรื่องความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในตัวหลวงพ่อปานก็เหมือนกัน เมื่ออยู่วัด คิดว่าท่านเท่านี้ พอออกป่ากับท่าน ก็พบท่านเข้าอีกจังหวะหนึ่ง ชักเอะใจมาคราวหนึ่งแล้ว เมื่อมาพบท่านพรหมบอกเข้าอย่างนั้น ก็เกิดอัศจรรย์มาก เรื่องอย่างนี้แม้แต่นิยายเขายังไม่ค่อยเขียนเลย เมื่อมาพบคนบอกที่ไม่ใช่คน ก็เกิดดีใจจนบอกไม่ถูก ต่างก็กราบกันด้วยความเลื่อมใสแท้ ไม่ใช่ขี้ตามช้าง คือกราบตามพรหม ฝ่ายแม่ชีก็บอกว่า เสียใจนะคุณที่ถวายน้ำทิพย์ไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา ถามว่าเมื่อไหร่จะถึง อีกกี่ปี แกตอบว่า ชีวิตนี้ทั้งชีวิตทุกองค์ไม่ต้องหวัง เพราะเป็นของเฉพาะพระโพธิสัตว์ผู้มีบารมีสมบูรณ์ในการฝึกฝน คนอื่นเอาไปจะลำบากชาวบ้านชาวเมือง แต่ทว่าแกเมตตาทาตาให้ทุกองค์ บอกว่าระยะเดินทางธุดงค์จนถึงกลับวัดจะได้ผลตลอดเวลา เมื่อกลับถึงวัดแล้วจะหมดอำนาจความเป็นทิพย์ แต่จะแบ่งโอกาสใช้ได้ คือเวลาไหนจะใช้ญาณ เวลาไหนจะใช้น้ำทิพย์ จงอย่าใช้น้ำทิพย์เสมอไป ญาณจะเสื่อม ถ้าสงสัยญาณจงนึกถึงน้ำทิพย์ น้ำทิพย์จะช่วยบอกให้หายสงสัย เป็นอันว่าคณะลิงหน้าพลับพลามีโชคมาก ในระยะธุดงค์มีกำลังการเห็นได้ดี ใช้คู่ไปเสมอ พยายามใช้ญาณให้มาก แล้วสอบด้วยการระลึกถึงน้ำทิพย์ ถ้าเมื่อใช้น้ำทิพย์เห็นว่าญาณพลาดเป้าหมาย ก็ใช้สมาธิในอาโลกกสิณให้หนัก ใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณช่วยให้หนัก เป็นอันว่ามีเครื่องมือทดสอบดีมาก ดูอะไรก็ได้ ใกล้หรือไกล ตายแล้วหรือยังไม่เกิด เรื่องของตนเองหรือคนอื่น คนสัตว์หรือสถานที่ นรกสวรรค์พรหม หรืออะไรดีเอ่ยที่อารมณ์วิปัสสนาช่วยไปไม่ได้ก็ดูได้หมดดีจริงๆเล่นเอาคณะลิงหน้าพลับพลามีกำลังฌานและญาณแก่กล้าขึ้นไม่น้อยเลย เมื่อสั่งเสียกันเสร็จสองผีก็หายไปคณะธุดงค์ต่างก็กลับเข้ากลด เรื่องของเขาวงพระจันทร์ตอนนี้ก็พักเสียทีด้วยเหนื่อยแล้ว วันต่อไปถ้าลูกหลานยังไม่เบื่อฟังกันใหม่ ขอลูกหลานทุกคนจงเป็นผู้มีโชคดีมีวาสนาบารมีมีความสุขทันศาสนาพระศรีอานด้วยกันทุกคนเถิดสวัสดี วันนี้ตรงกับวันที่ 6 ธันวาคม 2514 วันนี้ฉันมาสายไปด้วยร่างกายฉันมันไม่ดี ความจริงมันก็เป็นไปตามสภาพของมันเอง มันขึ้นแล้วก็ลงและพยายามลงเรื่อยๆไป จนไม่มีที่ลงคือตาย ฉันมันยุ่งไปเองคิดว่าจะงดคุยกับลูกหลานสักวันก็เป็นห่วงเรื่องที่พูดไว้เมื่อวันที่ 5มันมีเรื่องคลุมเครืออยู่คือเรื่องน้ำยาทำให้ตาทิพย์ ฉันคิดว่าลูกหลานที่รับฟังคงจะสงสัยว่าเขาทำด้วยอะไร ฉันเองก็สงสัยเหมือนกันฉันก็ถามหลวงพ่อปานท่านว่า เรื่องน้ำยาทำให้ตาทิพย์นั้นเขาเอาอะไรมาผสมครับ เวลานี้มีเหลือบ้างไหม กระผมอยากได้ไว้ใช้บ้าง หลวงพ่อท่านหัวเราะชอบใจท่านพูดว่า เจ้าลิงดำเองเป็นลิงตลอดกาล เมื่อมาเกิดเป็นคนแล้วทิ้งความเป็นลิงมาหลายร้อยชาติแล้วก็ยังไม่ทิ้งนิสัยลิง เองสงสัยข้าจะบอกให้ ส่วนผสมน้ำยาทำให้ตาทิพย์ก็คือ ตอนนี้ลูกหลานตั้งใจฟังให้ดีจะได้น้ำยาตาทิพย์กันแล้วจำไว้ ใครไม่แน่ใจว่าจะจำได้ให้จดไว้ กลับไปที่พักรีบหาสมุนไพรมาผสมรีบทำจะได้มีตาเป็นทิพย์ ยาขนาดนี้มีส่วนผสมสองอย่างคืออย่างธรรมดาและอย่างพิเศษ อย่างธรรมดาเห็นไม่ใครถนัดอย่างพิเศษใช้งานได้ดีมากแต่ราคาแพงหน่อยคอยฟังนะจะบอกให้จดและจำไว้ จดแล้วจงรีบปรุงจะได้ใช้ทันที ส่วนผสมน้ำยาที่ทำให้ตาทิพย์ขนาดปกติ 1. ระงับอารมณ์ที่กังวลเสียให้หมด 2. รักษาศีลให้บริสุทธิ์ตลอดเวลา 3. ระงับอารมณ์ให้ว่างจากนิวรณ์ห้า คือไม่สนใจกับรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสที่ติดใจ นี้เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองไม่จองล้างจองผลาญใคร คือไม่ขังอารมณ์ไม่พอใจไว้ ให้อภัยเสมอ ประการที่สามไม่ปล่อยอารมณ์ให้ง่วงเหงาเคลิบเคลิ้มเมื่อทำสมาธิ ประการที่สี่รักษาอารมณ์ที่คิดว่าจะรักษาไว้เพียงอย่างเดียว ไม่ปล่อยให้อารมณ์อื่นมารบกวน ประการที่ห้าไม่สงสัยในผลการปฏิบัติอย่างนี้ ว่าจะมีผลหรือไม่มี ทำตามท่านว่า และก็เชื่อว่ามีผล 4. ต่อไปทำใจให้คุ้นเคยกับพรหมวิหารสี่รักษาอารมณ์ให้อยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ 5. นำกสิณสามอย่าง เอาอย่างเดียวในสามอย่างคือเตโชกสิณเพ่งไฟ โอทาตกสิณเพ่งสีขาว อาโลกสิณเพ่งแสงสว่าง เอามาเพ่งตามแบบจนจับนิมิตได้ในระดับดี ดูคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานหรือวิสุทธิมรรคประกอบ เมื่อได้นิมิตแล้วก็คลายนิมิต กำหนดใจเพื่อเห็น เห็นทางใจ คือมีความรู้สึกเหมือนเห็น จะเห็นอะไรก็ได้ ขอเห็นแทนนิมิต ห้าอย่างนี้เป็นเครื่องสมุนไพร ที่เอามาผสมเป็นยาทาตาให้มีตาทิพย์ เรียกว่ายาธรรมดา ใครๆก็หาใช้ได้ ยาตาทิพย์ขนานพิเศษ ยาขนาดนี้หายาก เพราะเป็นยาเทวานุภาพที่ท่านคณะธุดงค์ได้เป็นพิเศษ เมื่อท่านได้เจ้าของยาให้ใช้ได้เพียงระยะอยู่ในภาวะธุดงค์ พอกลับวัดก็หมดสิทธิ์ที่จะใช้ ได้พบคณะท่าน ถามท่านว่า หลังจากได้ยาแล้วเป็นอย่างไร ท่านบอกว่ามันคล่องและแจ่มใสมาก ญาณต่างๆสดใสบอกไม่ถูก ทวนเกิดทวนตายได้อย่างสบาย ภพต่างๆที่ผ่านมา เคยเกิดกี่วาระ ตายเท่าไหร่ เกิดเท่าไหร่ มันตายเท่านั้น ไม่มีใครเกิดมากกว่าตายหรือตายมากกว่าเกิด ไม่อยากขัดคอท่าน ท่านบอกว่า ตกนรกกี่ชาติ เป็นสัตว์กี่ชาติ กี่ประเภท เป็นเปรต อสุรกาย เป็นสัมภเวสี เป็นคนรวยคนจน คนมีวาสนามาก วาสนาน้อย เป็นเทวดา พรหม กี่ครั้งกี่วาระ มันเห็นได้สดใสจริงๆ แบบนี้สิ ที่พยายามถามหลวงพ่อปานท่าน เพราะอยากได้บ้าง ขี้เกียจตั้งท่านิมิตกสิณ ท่านบอกว่าขนานนี้หาได้สองวิธี คือ 1. ถ้าอยากจะทำให้ได้ให้มีเป็นของตนเอง โดยไม่ต้องอาศัยคนอื่นช่วยปรุง ให้สะดวกสบายในการใช้ และการใช้ยาก็ไม่กำหนดเวลา จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครบังคับ ทำไม่ยากคือ เมื่อขณะมีชีวิตอยู่ สร้างทิพจักขุญาณให้มีให้เกิดขึ้นเอง เมื่อมีแล้วเกิดแล้ว ก็ตายไปเป็นเทวดาหรือพรหม จะมีตาเป็นทิพย์แจ่มใส เห็นอะไรก็ได้ ไม่มีใครบังคับ 2. เมื่อไม่ต้องการแบบนั้น ต้องการแบบที่คณะธุดงค์เขาได้กัน ต้องเร่งรัดสร้างความบริสุทธิ์ของจิตให้มาก จนเทวดาเขาเห็นสมควร เขาจะสงเคราะห์ให้เห็นเองตามที่เขาจะสงเคราะห์ แบบนี้ไม่ดี ท่านบอกว่ามันไม่ใช่สมบัติของเรา ฟังแล้วไม่เห็นว่าจะมีอะไรดีขึ้นมาเลย เรื่องฝึกกสิณเป็นเรื่องปกติ แต่ตอนที่ท่านว่าสร้างเองให้ดีต้องตาย ตอนนี้ไม่มีเรื่อง เป็นอันว่าไม่มีอะไรเป็นเรื่อง เลยถามท่านใหม่ว่า น้ำทิพย์ที่เทวดาผู้หญิงให้หลวงพ่อและพระธุดงค์ใช้ มันเกิดมีได้อย่างไร ท่านบอกว่า ไม่มีน้ำทิพย์น้ำเทิบอะไรหรอก เป็นเรื่องของเทวานุภาพ เขาทำให้เราเห็นอย่างนั้นเอง ถ้าคนเมากิเลสเขาไม่ทำให้ดู เขาทดลองใจว่าคณะธุดงค์จะเป็นพระหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นเปรต ตอนนี้สงสัยถามท่านว่าเป็นพระอย่างไรครับ ท่านตอบว่า เราไปธุดงค์เพื่อทำตนให้เป็นพระ คือมุ่งละกิเลส พระธุดงค์ทุกองค์ต้องคิดและปฏิบัติอย่างนี้ ถ้าไปอยากได้ทรัพย์สินชื่อเสียง หรือหลงกามารมณ์มันก็ใช้ไม่ได้ ไม่ใช่พระแล้ว อย่างเบาก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน หนักนิดก็เป็นเปรต หรือมิฉะนั้นก็เป็นสัตว์นรกไปเลย เมื่อเขาเห็นเราไม่อยากได้ เขาก็เห็นว่าเราดี ควรที่เขาจะสงเคราะห์เพื่อให้สะดวกแก่การฝึกอารมณ์ เขาก็หาให้ ไอ้ที่ทานั้นไม่มีน้ำมีท่าอะไรหรอก เขาทำให้เป็นน้ำหลอกเด็กเท่านั้นเอง ที่แท้แล้วเวลาที่เราต้องการรู้ เมื่อนึกถึงน้ำทิพย์ เขาใช้กำลังเขาช่วยให้เราเห็น พวกแกฟังเรื่องไม่เข้าใจเรื่อง คิดว่าเทวดาเอาน้ำทิพย์มาให้อย่างนั้นเหรอ มันไม่ตรงกับความจริงของเรื่องเลย ตอนนี้เป็นอันว่าพอเข้าใจหน่อยแล้วว่า ที่เทวดาทำให้คณะธุดงค์เห็นเป็นบ่อน้ำ แกทำบ่อหลอกเด็ก ความจริงพระก็เหมือนเด็ก และเป็นเด็กประเภทเด็กเล็กเสียด้วย เล็กขนาดยังโกนหัวอยู่เลย เวลาขึ้นรถเมล์รถไฟเขาเก็บเท่าเด็ก แต่กินอาหารมีเวลาน้อยกว่าเด็ก คือกินได้แค่เช้ายันเพลหรือเที่ยง ถ้ากินได้ตลอดวันเหมือนเด็กจะดีมาก เรื่องตาทิพย์เพราะน้ำทิพย์ขอผ่านไปนะ วันนี้ดูเรี่ยวแรงฉันมันน้อยๆ ต่อไปคุยอยู่กับลูกหลานได้วันละไม่กี่นาที เพราะดูท่าทางไม่ค่อยสบายกาย แรงมันเพลียลงไป คุยตามแรงแล้วกันนะ เรื่องที่เล่าให้ฟังก็ดูท่าจะยาวเกินไป จะขอสรุปให้สั้นลงและจบให้เร็วเข้า ถ้าเล่าให้ละเอียดเข้าใจว่าคุยกันวันละชั่วโมง2 ปีคงยังไม่จบ คนฟังจะแย่ เอากันแบบย่อๆดีกว่า ที่เห็นว่าควรเว้นก็เว้นเสีย ด้วยฉันเป็นคนแก่มีเรื่องพูดมาก ปกติคนแก่ก็ขี้บ่นอยู่แล้ว คนที่บ่นเป็นคือคนที่มีเรื่องพูดมากนั่นเอง ตอนนี้จะขอตัดเรื่องยืดยาด เล่าแต่เรื่องลัดๆ เมื่อออกจากเขาวงพระจันทร์แล้วก็มุ่งไปพระแท่นศิลาอาสน์ พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุแช่แห้ง แล้วก็เข้าป่าชัดมุ่งไปเชียงตุง มันตุงหรือไม่ตุงฉันไม่รู้ ท่านเข้าป่าตลอดกาล ออกจากเขาวงพระจันทร์ไม่เคยเห็นหลังคาบ้านเลย แม้พรานป่าก็ไม่พบ เสียงหมาชาวบ้านเห่าก็ไม่ได้ยิน มันเป็นป่าชัดจริงๆ ขณะเดินทางหรือพัก ท่านให้สมาทานตายตลอดเวลา คิดตายเดี๋ยวนี้เสมอก็สบายใจดี เมื่อเข้าป่าคิดว่าชมสวนสัตว์ชั้นดีกันก็แล้วกัน เสือช้างและสัตว์ป่าทุกประเภทเท่าที่จะพบ แกไม่เคยสนใจนักธุดงค์ เดินหลีกกันไปแล้วก็หลีกกันมา คณะธุดงค์ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งพบช้างโขลงประมาณ50 เชือก กำลังดึงใบไม้กิน เห็นเจ้าสีดอยืนมองอยู่ เมื่อเข้าไปใกล้ แกก็คุกเข่า ชูงวงขึ้นเหนือหัว ลูกน้องเห็นลูกพี่ทำอย่างนั้นก็ทำตามเหมือนกันหมด หลวงพ่อท่านถามว่า พ่อปู่ ที่นี่มีที่ไหนร่มรื่นพอที่พระจะพักสบายบ้าง พอหลวงพ่อพูดจบแกก็ลุกขึ้น และเดินนำทาง เดินไปได้ประมาณ300 เมตรก็พบต้นไม้ใหญ่สาขามาก ร่มรื่น มีบ่อน้ำใสสะอาดมาก แกเอางวงชี้ แล้วแกก็คุกเข่าชูงวงไว้เหนือหัว เสร็จแล้วแกก็กลับ คณะพระธุดงค์สงสัยว่าแกทำไมรู้มากนัก และเคารพตลอดเวลา หลวงพ่อท่านบอกว่าช้างเชือกนี้เป็นพระโพธิสัตว์ เมื่อสงสัยท่านเลยให้สอบสวนด้วยอำนาจอตีตังสยานทันที เป็นอันว่าถึงที่ใดที่มีความสำคัญ ท่านให้คณะของท่านตรวจสอบด้วยอำนาจญาณ ดูสถานที่ว่ามีบ้านเมืองไหนสำคัญอย่างไร คนและสัตว์สมัยนั้นไปไหนกันหมด เป็นการฝึกการใช้ญาณและวิปัสสนาญาณกันตรงๆ คณะสหายเก่าติดตามตลอดเวลา คำว่าสหายเก่าก็คือลิง มีลิงป่าฝูงหนึ่งประมาณ30ตัวติดตามตั้งแต่พระพุทธบาทเป็นต้นไปตลอดจนคณะธุดงค์กลับวัด เมื่อเข้าเขตสระบุรีแกจึงแยกกลับที่เดิมของแก ลิงฝูงนี้มีลิงค่อนข้างเผือกคือไม่ขาวจัดอยู่ตัวหนึ่ง ใหญ่กว่าลิงตัวอื่นเป็นนายฝูงติดตามตลอดเวลาและลิงฝูงนี้แปลกมีความเป็นห่วงมาก ถ้าพวกแกไปหาผลไม้มาได้มักจะเอามาแบ่ง เพียงมะม่วงผลเดียวแกเอามาแบ่งออกเป็น6ชิ้นแบ่งให้พระองค์ละชิ้นแกเอา1ชิ้น สิ่งที่เจ้าลิงเล็กชอบใจมากก็คือหัวพระ พวกพระหัวโล้นเมื่อพระนอนตอนกลางวันและลิงใหญ่เผลอเจ้าตัวเล็กๆมักจะแอบมาด้านหัวเอามือจับหัวพระแล้วแกก็จับหัวแก ลูบลูบหัวพระแล้วลูบหัวตัวเอง แกคงจะสงสัยว่าเจ้าลิงพวกนี้ทำไมหัวล้านหมด เห็นจะเป็นเพราะลิงมันลูบหัวเล่นคราวนั้นกระมัง คณะธุดงค์ที่ไปคราวนั้น ต่อมาเมื่ออายุเลย50ปีกลายเป็นคนหัวล้านไปตามๆกัน หัวล้านในความจริงเขามีทำเนียบของเขา คือมีขึ้นทำเนียบไว้7อย่าง คือ1ล้านทุ่งหมาหลง2ล้านดงช้างข้าม3ล้านง่ามเทโพ4ล้านชโดตีแปลง5ล้านแร้งกระพือปีก6ล้านจลีกขวานฟาด7ล้านราชครึนเครา มีเครามาก ทีนี้ล้านคณะธุดงค์ที่อาศัยลิงลูบคลำเล่นน่าจะจัดเข้าทำเนียบแต่ไม่ผสมกับใคร ตั้งเป็นคณะอีกคณะหนึ่งคือล้านลิงลูบเพราะอาศัยลิงลูบคลำเล่นจึงล้าน เรื่องหัวล้านขอผ่านไป มาคุยกันเรื่องอื่นต่อไป เมื่อรอนแรมกันไปตามอารมณ์ กลางป่ามีสิ่งที่น่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง คือเสียงดนตรีไม่ทราบว่ามีมาจากไหน มันเป็นเสียงเพลงไทยธรรมดานี่เอง มีให้ฟังทุกวัน ฟังชัดมากเหมือนกับเรานั่งอยู่ติดวงดนตรี นี่เป็นคำบอกเล่าของคณะธุดงค์ทุกท่าน บางวันแอบมีกลองยาวเสียงโห่เสียงยั่วแก้กลุ้ม บางขณะก็เป็นเครื่องสายมโหรีปี่พาทย์วงใหญ่ เป็นอันว่ามีทุกวัน เสียงร้องส่งเป็นเสียงผู้หญิง ฟังหวานแจ๋วคล้ายน้ำตาลเมืองเพชร มันหวานจริงหรือเปล่าไม่รู้น้ำตาลเมืองเพชรนี่ ว่ามันเรื่อยไปตามเขาว่าอย่างนั้นเอง บางขณะที่เดินไปก็มีคนเอาทรัพย์ใต้ดินออกมาอวด ท่านที่รับฟังอาจจะสงสัยว่า เมื่อสงสัยเสียงดนตรีหรือน้ำทิพย์ปลอมทำไมไม่ตรวจด้วยญาณ ท่านตอบกับฉันตามที่คิดว่าทุกคนจะสงสัยเหมือนกันเพราะฉันก็สงสัยท่านบอกว่าท่านตรวจเมื่อตรวจแล้วพบว่าเป็นเครื่องดนตรีคณะเดิมของท่านเองที่ท่านสร้างสมบารมีไว้เดิมคณะดนตรียังเป็นนางฟ้าเทวดากันอยู่เขาเห็นเจ้านายเก่าเข้าอยู่ในป่าเกรงว่าจะเหงาเลยเอามาบรรเลงให้ฟัง เรื่องเสียงดนตรีนี้หลวงพ่อท่านเตือนว่าฟังแล้วอย่าติดเสียงจงจำเสียงที่เกิดขึ้นและขาดไปให้ทราบว่ามันเป็นอนิจจัง เราตีมันดังพอหยุดตีมันไม่ดัง เมื่อหยุดตีแล้วไปคลำหาเสียงคิดว่ามันหล่นอยู่ตรงไหนก็หาไม่พบ ท่านว่าตรงนี้มันเป็นอนัตตา เอาสิลองเล่นกับพระแก่สิพอจับอะไรได้เป็นสมถะวิปัสสนาไปหมด อย่างนี้บารมีจะไม่เข้มข้นจะทนไหวหรือ พวกเราเอาตรงไหนเป็นสมถะและวิปัสสนา เอาตรงหนังสือหรือเอาตรงที่ครูบาอาจารย์ว่า หรือเอาที่เนื้อหนังพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ จับไม่ตรงจุดดีขี้ติดมือเหม็นน่าจะบอกให้ เลือกจับเอาตรงที่ดีจึงจะได้ดี จับอย่างหลวงพ่อท่านจับนั่นแหละดี ของท่านมีประโยชน์จริงๆเรื่องวิพากษ์วิจารณ์ผ่านไป ไปพบพระกันเลยดีกว่า เรื่องก็ไม่มีอะไรมากนอกจากท่านแสดงปาฏิหาริย์โชว์ให้ดูเท่านั้นเอง ก็วันนี้มันหมดเวลาแล้วเขามาตามฉันข้าวฉันไปฉันข้าวก่อนนะตอนกลางวันถ้าว่างงานจะมาคุยใหม่ถ้าไม่ว่างก็รอฟังวันต่อไปสวัสดี ลูกหลานทั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่ 27 มกราคม 2515 คิดว่าลูกหลานคงจะคอยฉันมาหลายวัน เพราะหลังจากวันที่ 6 ธันวาคมมาแล้วฉันก็พูดอะไรไม่ได้อีก ทั้งนี้เพราะว่าในตอนต้นๆพูดมาหลายวัน แล้วไอ้การพูดมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดแล้วก็บันทึกเป็นตัวหนังสืออันนี้ฉันทนไม่ไหวเพราะร่างกายฉันมันไม่ทนแต่จิตใจฉันมันทน ฉันคิดว่าจะเล่าเรื่องราวต่างๆที่ฉันจำได้นะ เอาแต่เพียงที่ฉันจำได้ไอ้ที่ฉันจำไม่ได้นะฉันจะไม่เล่าให้ฟัง เรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา ฉันรู้เรื่องท่านมาก แต่ว่ามากเท่าที่ฉันจะรู้เรื่องได้ แต่ไอ้เกินวิสัยหรือไอ้ที่ไม่รู้ก็ไม่เล่าให้ฟัง เห็นว่าปฏิปทาบางอย่างหรือหลายอย่างของท่านไม่เหมือนกับพระในปัจจุบัน แต่ว่าพระในสมัยท่านเองก็เหมือนกัน รู้สึกว่าไม่ค่อยจะเหมือนกัน เพราะว่าปฏิปทาของพระแต่ละองค์มีความมุ่งหมายต่างกัน สำหรับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนี่ ปกติท่านมีความปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า เวลาบำเพ็ญกุศลแต่ละครั้ง ท่านประกาศท่ามกลางประชาชนว่า ขอผลบุญนี้ที่ข้าพเจ้าทำแล้ว จงสำเร็จแก่พระโพธิญาณในอนาคตการเถิด นี่ฉันพูดไปบ้างก้ำเกินไปบ้างก็อย่ารำคาญนะ เพราะว่าฉันฟื้นจากตาย เอาเรื่องหลวงพ่อปานมาเล่าให้ฟังจะได้รู้ว่าท่านปฏิบัติอย่างไร ประพฤติอย่างไร แต่อย่าไปถือว่าครูบาอาจารย์ของเราน่ะดีกว่าคนอื่นไปทั้งหมด นั่นใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ ต้องคิดว่าปฏิปทาของพระแต่ละองค์ของแต่ละบุคคล ก็ย่อมมุ่งดีด้วยกันทั้งสิ้น แต่ว่าใครเขาจะมุ่งเอาดีกันตรงไหน เพราะดีมันมีหลายสิบดี ถ้าคุณผู้ฟังสังเกตนะคะ ก็จะเห็นว่าในแต่ละตอนนั้น หลวงพ่อท่านแทรกวิธีการปฏิบัติไว้มากมายเลยทีเดียว ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ติดตามฟังตอนต่อไปจากรายการแบ่งปันเรื่องดีๆค่ะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ